หนักแค่ไหนไม่เคยบ่นไม่เคยท้อ อย่ารีรอให้ซูโม่ ได้รับใช้ รถบรรทุก จอมพลังสามล้อไทย ด้วยหัวใจ นักสู้ กู้แผ่นดิน งานเกษตรเราประหยัด งานฟุตทักเราไม่ถอย เก็บขยะมีไม่น้อยพ้นโควิด เราก็ทำงานดับเพลิงเราก็เก่ง อิฐหินทรายยกเทดำงานทุกอย่างสำเร็จได้ถ้าเลือกใช้ SUMOTA งานทุกอย่างสำเร็จได้ถ้าเลือกใช้ SUMOTA เย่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  SUMOTA สามล้อคู่กาย หัวใจนักสู้
นะครับตั้งแต่ที่ผมมาเห็นนะครับก็คือชอบตรงที่ว่ามันมีครบทุกอย่างเลย
หนักแค่ไหน
ใช้ในการโฆษณา
ไม่เคยบ่น
ต่างๆเหมือนรถ mobile ทั่วไปเลยฮะ
ไม่เคยท้อ
มีทั้งโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีเครื่องเสียงสามารถเป็น entertainment
อย่ารีรอ ให้ซูโม่
เคลื่อนที่ได้เลยฮะกระทัดรัดฮะใช้งานได้สะดวก
ได้รับใช้ รถบรรทุก จอมพลังสามล้อไทย ด้วยหัวใจ นักสู้ กู้แผ่นดิน งานเกษตรเราประหยัด งานฟุตทักเราไม่ถอย เก็บขยะมีไม่น้อยพ้นโควิด เราก็ทำงานดับเพลิงเราก็เก่ง อิฐหินทรายยกเทดำงานทุกอย่างสำเร็จได้ถ้าเลือกใช้ SUMOTA งานทุกอย่างสำเร็จได้ถ้าเลือกใช้ ซูโมต้า
แคปนะฮะ เป็นรถไฟฟ้านะครับ
เย่เย่เย่เย
ที่ซอยอนามัยงามเจริญนะฮะ
่ SUMOTA สามล้อคู่กาย หัวใจนักสู้
นี่ก็เป็นตัวที่เก็บของนะฮะ แล้วก็ด้านคอนโซลข้างหน้าของ VMAX cab นะครับ ใน cab นี่จะเป็นสีทองนะฮะ นี่ก็สามารถที่จะมองซ้ายมองขวาได้ นะครับ ปรับนิดนึงนะฮะปรับนิดนึงนะ
หนักแค่ไหน
ก็มองได้นะครับอันนี้มีที่นั่ง
ไม่เคยบ่น ไม่เคยท้อ
นะฮะ อันนี้ก็เป็นเกียร์มี1 2 3 นะฮะ
อย่ารีรอ ให้ซูโม่
มีแต่มีไฟเลี้ยวนะครับ
ได้รับใช
อันนี้ก็เป็น้เลขไมล์นะครับ
รถบรรทุก
เลขไมล์ที่ขับไปแล้ว 27 กิโล
จอมพลัง สามล้อไทย
อันนี้ก็จะเป็น
ด้วยหัวใจ
เดินหน้าถอยหลังนะครับ
นักสู้
เดี๋ยวเราจะลองขับเลยนะครับนี่ก็เป็นกันชนนะครับ
กู้แผ่นดิน งานเกษต
สองข้างนะครับ
รเราประหยัด
เบาะหนัง
งานพุทธะ
นะสำห
เราไม่ถอย
รับคนนั่งเบาะสำหรับคนนั่งนะครับ
เก็บขยะ มีไม่น้อย
เอาครับเราจะเริ่มขับเลยนะครับที่เกียร์หนึ่งหนึ่งก่อน
พ้นโควิด เราก็ทำงานดับเพลิงเราก็เก่งอิฐหินทราย
รถว่างแล้วนะครับ ไปได้เลยครับ ขับมือเดียวนะฮะตอนนี้
ยกเทดำงานทุกอย่างสำเร็จได้
อันตรายนิด ไปช้าๆก่อนนะฮะ
ถ้าเลือกใช้ SUMOTA งานทุกอย่าง
เกียร์หนึ่งนี่ก็ได้แม็กซิมัมก็
สำเร็จได้ถ้าเลือกใช้
30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
SUMOTA เย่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  SUMOTA สามล้อคู่กายหัวใจนักสู้
เดี๋ยวก็จะเป็นเกียร์สองนะแล้วก็ให้ ลูกน้องมาขับให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วผมเป็นคนถ่ายนะครับ อันนี้เราเป็นแค่ test ตอนถ่ายนั่นเอง
หนักแค่ไหนไม่เคยบ่น
มันอาจจะมีเกาะเยอะนิดนึงก็เลยจะต้องจะรอ
ไม่เคยท้อ อย่ารีรอ
นะฮะแต่รู้ว่ามันระบบ
ให้ซูโม่ ได้รับใช
รองรับน้ำหนักนะฮะหรือระบบ
้
การสั่นสะเทือนดีมากนะฮะมันจะนิ่มนวลกว่ารถเครื่องยนต์นะครับ
รถบรรทุก จอมพลัง สามล้อไทย
แล้วก็เสียงเงียบนะฮะ
ด้วยหัวใจ
จะมีแต่เสียงมอเตอร์นะครับ
นักสู้ กู้แผ่นดิน
ถ่าย พื้นถนนเลยจะได้ทราบว่า
งานเกษตร
ขับแล้วสภาพเป็นยังไงนะฮะ
เราประหยัด งานพุทธะเราไม่ถอย
เรากำลังเลี้ยวอยู่
เก็บขยะ
เลี้ยวนี่เลี้ยวมือเดียวได้เลยครับ
มีไม่น้อยพ้นโควิด
จะข้ามถนนนะ
เราก็ทำงานดับเพลิง
มันจะเป็นเกาะอย่างเงี้ยเห็นไหม เกาะก็ยังได้อยู่ขึ้นสะพานก็ยังได้อยู่นะนี่เกียร์สองอยู่นะ
เราก็เก่ง อิฐหินทรายยกเทดำงานทุกอย่างสำเร็จได้ถ้าเลือกใช้
เกียร์สอง ก็อยู่ที่ประมาณ 30
ซูโมตา งานทุกอย่างสำเร็จได
เราใช้เกียร์สามนะ
้ ถ้าเลือกใช้
เกียร์สามก็
ซู โมตา
ประมาณ 40ได้มั้ง
เย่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  ซูโมต้า
40
สามล้อคู่กาย
เกียร์สาม
หัวใจนักสู้
นี่เป็นการขึ้นรถแบบ เบาๆนะแบบขับสบายๆนะ แล้วเดี๋ยวเรา ตอนนี้เราชะลอนิดนึงรอรถนะ
หนักแค่ไหน
จะกลับไปที่โรงงาน
ไม่เคยบ่นไม่เคยท้อ อย่ารีรอ ให้ซูโม่ ได้รับใช้ รถบรรทุก จอมพลังสามล้อไทย ด้วยหัวใจ นักสู้ ผู้แผ่นดิน งานเกษตร
แค่เกียร์หนึ่งก็ได้แล้วครับ
เราประหยัด
แรงเยอะแล้ว
งานพุทธะเราไม่ถอย
เกียร์หนึ่งค่อนข้างแรงเยอะ
เก็บขยะมีไม่น้อยพ้นโควิด เราก็ทำงานดับเพลิงเราก็เก่ง อิฐหินทราย
จอดนะครับ
ยกเทดำงานทุกอย่าง
แล้วก็ปิด
สำเร็จได้ถ้าเลือกใช้
เครื่องแค่นั้นเอง
ซูโมตา